สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้วันอังคารครับ สดชื่นแจ่มใส มืดครึ้มมาเหมือนเดิมครับ เมื่อคืนรินรินมาครับฝน ดูวันนี้วะดูบรรยากาศมืดๆครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย โอ้โห พายุบัวลอย เพิ่งเอาออกใช้งานนี่นี่ จอดมานานมากเลยดีแม็ก เดี๋ยวเช้านี้จะไป เปลี่ยนลมกับเติมแก๊สครับแก๊สกับลมหมด โอ้ โอ้มาแต่เช้าเลยวันนี้ แบกเลย ยกแบกเลย ระดับช่างต่อเรือเนาะ แต่แรงแกเยอะจริงๆนะโอ้ดูการตีจับค้อนอะไรเนี่ยสุดยอดเลยนะ แรงเยอะมากเลยครับ ธรรมดา เอาเอาลงเลยพี่ อันนี้อันนี้น้ำมันเครื่องเก่า เราเอาไปเทใส่ถังเลยเด้อ ถังสองร้อยลิตรอ่ะ มันเครื่องเก่า พอแล้วแค่นั้นแหละ มีอันเดียว ถอนยังนี่ ฮะ ถอนแล้ว เออ ถอดแล้วเกือบหนึ่งท่าน ฮะ
แต่ผมทอดมันหน่อยสิ
เฮ้ย
จำทอดมันหน่อยสิ
ถอดมัน อ๋อทอดไก่ แฟนกำลังทำกับข้าวอยู่
เจจำเซล
ฮะ
จำศีลอยู่
จำศีล ไป เดี๋ยวไป เติมลมกับแก๊สก่อนนะครับ อึ๊บ โอเคครับตอนนี้เติมแก๊สมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ไปเติมเอานะครับแก๊สบ้านกวดเขามีร้านเติมครับไม่ต้องเปลี่ยนเติมมาสี่ร้อยบาท แต่มันใช้ได้นานอยู่นะเนาะ อันนี้ขนาดเรือนนิดเดียวยังใช้อยู่ แต่ว่า ต้องซื้ออันนั้นมาใช้แล้ว พลาสมา คุ้มกว่า ตัดดีกว่าด้วย เอาไอ้ที่ตัดตัดหนาหนึ่ง หนึ่งนิ้ว พลาสมามันสามารถตัดเหล็กสองชั้นได้ที่มันเปะ ไอ้ที่มันประกบกันมาน่ะ แต่แก๊สมันตัดยากกว่าเรา
ครับ
เหล็กที่มันทับกันน่ะแก๊สมันตัดยากปะ
ว่าถ้าเหล็กมันไม่ไม่เป็นสนิมมันก็ตัดง่าย
บอก วันนี้มันถังมันใหญ่กว่าเดิมเลยเนาะ ใหญ่กว่าเดิมไหมนี่ อันเดิมมันสั้นกว่านี้ดิ แต่เขาบอกว่ามันเท่ากัน ความจุเท่ากัน
อืมยาวกว่า
หืม
ยาว
ยาวกว่าเนาะ ยาวกว่าเยอะเลย มันจะความจุเท่ากันได้ยังไงนี่ ซื้อหัวตัดมาใหม่แล้วครับ นี่เบอร์ศูนย์ครับ เดี๋ยวมารอดูว่า ดีกว่าเดิมไหมนี่ ตัวละร้อยหกสิบบาท นี่ หัวตัด <coughs> รอติดตามชมได้ โอ้ มาแล้ว ช่างต่อเรือมาแล้วครับปุ่น ใครโทรมาวะ อ๋อ โอ้ไม่หลุดอย่างนั้นนะ มันไม่มีน็อตให้บ่ เสียบเฉยๆบ่
ครับเฉยเฉย
โอ้
น็อตมันขาดตัวเปิด
ตั้งไหมอะ ลมอะลมให้ตั้งหรือให้นอนนอนได้ไหม เป็นไรไหม
ไม่รู้ เป็นไร
ต้องตั้งนะนี่ตั้งไว้เลยนี่ นี่ตั้งไว้ตรงนี้
เดี๋ยวเอาเชือก มาพี่พี่ยกไปเลยเลย
เอายกเลย เอ้ยเอ้ยน้อง เป็นทหารกี่ปีพี่ เป็นทหารกี่ปี
สองปีนี้ไปหกเดือนติดคุกทหารไป แล้ว
สองปี
สองสองสามปีกว่า
สองปีหนีไปหกเดือน ติดคุกทหารอีก โอ้ ผมว่าพี่ก็ไม่น่าจะตอบผมเลยเนาะ เป็นทหารสองปีหนีไปหกเดือน ติดคุกเท่าไหร่
สามเดือนกว่า
ติดคุกนะเพราะเพราะอะไร
ที่นายสิบได้ไง
โอ้ เป็นไงบ้างพี่อยู่ในอยู่ในคุกเป็นไงบ้าง
โอ้ ทำใหม่เขาให้เขาออกมาจากคุกเกาะ เขาดองเวรนะ
อืม
ดองเวรแล้วก็ให้ถากแบบเนี้ยไม่ให้ไม่ให้มีหญ้า
อ๋อ
ปลูกผักปลูกอะไร
บอ อยู่ในคุกอะนะ
ครับ
อืม
เนี่ย ตัดไม้อะ
ครับ
เดินอยู่ยังไงให้มันอยู่อย่างนั้น
อ่า สบายเลยเนาะ
ตัดจน เนี่ยเสมอดินอย่างนี้เลย
โอ้เสมอดินเลย อืม กางเกงเราจะหลุดแล้ว
มาละชักวัดเลย
<coughs> หาเชือกมามัดไว้เรา เกงเองจะหลุดแล้ว
น่าชักวัดเลยเสือจ้า
อืม
น่าชักวัดเลยเสือ
เอาเรียบร้อย เอามาดูหัวแก๊สใหม่ดิคือบ่ อืม นานใดเองแหละ กดแก๊สอีก เออเบอร์ศูนย์ได้นี่ <coughs> ดูแก๊สเดิมมาสี่ร้อย ได้ซ้ำนี้เองครับเนี่ย ทำไมมันขึ้นแค่นี้วะ ส่วนลม ลมมันขึ้นแค่นี้เองเหรอ มันต้องปรับตรงไหนไหมเนี่ย โอเพน นี่ไม่นานเป่าเลยเท ครับไม่เด้ง ปกติมันเป่าได้แล้วนะ นี่วะ ปรับใหม่ดิปรับใหม่ดิ โอ้ นี่คือนานเป่าได้แท้ เออนี่แหละ โอ้ ระวังขาเด้อ เออ ถ้าปรับเก็ตถูกมันก็จะง่ายนะครับ โอ้เข้าดีอยู่ด้วยล่ะ ทะลุไหมเหรอทะลุเลยเนาะ เออนี่แหละมัน
อืม
โอ้
มันจะเป็นอย่างนี้แหละถ้าเจอ
ฮะ
ถ้าเจอตรงไหนให้มันเป็นสนิม
ที่เป็นโพรง
ครับ
โอ้โอ้ทะลุดีเลย อ๋อ โอ้เข้าดีอยู่นี่ หัวใหม่ นี่แหละมันแจ๋ว โอ้ทะลุปิดเลยอ่ะ โอ้คืออยู่ โอ้ ทะลุสองชั้นเลยนั่นน่ะ เอ๊ะ ทะลุสองเลยวะเรา โอ้ คมดีว่ะ หัวใหม่คมดีเลย โอ้ยลุงนี้ซื้อมาตั้งนานแล้ว ดูครับ ดู เออ เออ โอ้เข้าดีมากเลยอ่ะ แจ๋ว อ๋อเข้าพุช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 เลยไหม โอ้ โอ้ อันนี้มันเป็นเหล็กสองชั้นครับ เป็นเหล็กที่เขาดามทับข้างบนครับก็เลยตัดยากนิดหน่อย โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับผม